ท้ายยังไงยัง เหลือสอง เหลือสอง จริงๆแล้วอะหิมะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าคือน้ำแข็งอะคือทะเลมันเป็นน้ำแข็งอะความลึกของน้ำแข็งก็จะประมาณสิบถึงยี่สิบเซนติเมตรได้ค่ะเนี่ยค่ะหิมะแบบ คือแบบตื้นมากเลยอะดูเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย เห็นไหม อุ้ยลมอุ้ยลมแรงหนาว แล้วหลุมนี้จะได้เปล่าวะ ทำไมเราไม่ได้ปลา จะลองดูหลุมนี้ดูสิว่ามันจะได้เปล่า ถ้าไม่ได้แล้วบีมไม่ไปอีกหลุมนึงละเพราะว่ามันจะตื้นไปเรื่อยๆแล้วอะ หมายถึงมันจะไม่มีปลาละเพราะปลามันเพราะว่าตรงขอบ ขอบเอ่อ แม่น้ำอย่างเงี้ย ถ้าแบบมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมมันก็จะแบบ ความลึกมันไม่พอค่ะความลึกมันไม่พอ เป็นหลุมเปย เดี๋ยวจะขอ เห็นเปย เมื่อก่อนตอนที่บีเรียนน่ะเรียนภาษาอยู่อะ คือแล้วเราก็จะเลิกเร็วใช่ปะคะบ่ายสองอะบีก็ขับรถมาคนเดียวค่ะมานั่งตกคนเดียวคืออากาศมันดีๆอะมันมีแดดมีอะไรอย่างเงี้ย มานั่งตกอยู่คนเดียว น้ำแข็งใสดีๆนี่เองเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้นี้ก็จะไปละ รู้สึกว่า ทำบาปไม่ขึ้นน่ะ <laughs> บีกะจะเล่นสกีแต่มันไม่มีเวลาไม่เพียงพอสามีต้องกลับบ้าน แล้วเราเอารถมาคันเดียวก็เลยเออ โอเคถ้างั้นน่ะ บีก็จะได้มีเวลาอัพโหลดไง <laughs> เอาน้ำแดงมาราดก็ถ้าจะอร่อยนะ แต่มันก็กินไม่ได้ค่ะพูดถึงมันก็ชิมได้แหละแต่กินไม่ได้หรอกมัน เพราะว่ามันอะไรอะหิมะตกมามันก็ อะไรอะ ในอากาศมันก็ไม่บริสุทธิ์นะเนาะ แต่พูดถึงอะในรอบโลกอะมันก็อาจจะมีประเทศอื่นๆด้วยแหละแต่บีว่าฟินแลนด์มันเป็นอะไรที่แบบอากาศดีมากคือแบบอากาศมันบริสุทธิ์มากบริสุทธิ์แบบ คือมันคนมันประชากรมันไม่เยอะอะค่ะแล้วมันมีป่ามีทะเลมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะไง มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบอุดมสมบูรณ์มากเลยประเทศเนี้ยบีว่านะ เท่าที่สัมผัสได้ค่ะแต่ประเทศอื่นก็อาจจะมีแหละพูดถึงอะแต่บีไม่ได้สัมผัสไงบีก็จะพูดเฉพาะของฟินแลนด์เท่าที่รู้อะไรอย่างเงี้ย อืม อ้าวก็ไม่ตอดอะแต่บีเริ่มจะหนาวแล้วนะเนี่ย เพราะว่ามันมีลม เพราะปกติจะนั่งเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย นั่งคนเดียวก็นั่ง บีชอบตกปลาแล้วก็เล่นสกีมาก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่แน่เดี๋ยววันไหนอะวันอังคารเนี่ยวันอังคารบีเลิกบ่ายสองอะบีก็อาจจะมาคนเดียว มาเล่นสกี บีชอบเล่นสกีที่นี่มากกว่า แต่ก่อนก่อนที่จะถึงบ้านพักร้อนบีอะมันจะมี มันจะมีทางเล่นสกีอะค่ะ เอ่อแต่ว่ามันเป็นแบบขึ้นลึ่งขึ้นแบบขึ้นเขาลงเขาอะเนินที่แบบสูงมากเลยอะ บีเคยไปฝึกหัดเล่นใหม่ๆอะเกือบหัวทิ่มอะ คือมันลงลงแบบเนี้ยค่ะ พอลงเสร็จปุ๊บอะแล้วมันก็แยกไปขวามือหรือว่าซ้ายมืออะตัวเราก็ต้องโน้มแบบโน้มแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออ ตลกดี คือสนุกดีอะสนุก ไปค่ะ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ นะคะ นี่ไงอีกอันหนึ่งอะที่สามีพี่ทำให้ อันนี้อีกอันหนึ่งเห็นไหม นี่ค่ะ ไหนลองตักแต่ว่าไม่นี่หรอก แต่ว่าไม่ไม่นี่แหละ คือมัน มันไม่ได้แล้วไงคือแบบมัน มันไม่มีปลา แล้วก็อ๋อแล้วก็หลุมไอ้ที่เราขุดไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยมันก็แข็งแล้วล่ะพูดถึงอะ มันก็แข็ง เรามาตกปลาใหม่แล้วก็มาขุดใหม่ <laughs> แล้วก็มาขุดใหม่ เต็มอิ่มกันไปเลยนะคะถ้างั้น <laughs> คือแบบบีลงแบบคลิปแบบรัวๆเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเงี้ย ถ้าบีได้ทำถ้าแบบบีได้ไปเที่ยวไหนหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจอะไรเงี้ย เออบีก็อยากจะแบบ ให้เพื่อนๆให้พี่ๆได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ย คนที่เคยยังไม่เคยมาแบบต่างประเทศหรือว่าบางทีบางประเทศอะค่ะอย่างเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย บางพื้นที่ค่ะ มันจะไม่มีหิมะเลย มันก็จะมีแค่แบบอากาศหนาวอย่างเงี้ยค่ะ แต่หิมะไม่มีเลย แล้วก็อังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนบีอยู่อังกฤษเหมือนกัน คือเขาก็ส่งข้อความแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออ แกทำไมแบบที่ฟินแลนด์แบบ หิมะเยอะ แต่ปีเนี้ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบหิมะน้อยมากเลย เมื่อก่อนตอนที่บีย้ายมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ คือแบบหิมะนี่แบบ ท่วมแบบถล่มทลายมากเลย แต่ดีหน่อยที่ฟินแลนด์เขาแบบมีแบบเอ่อ มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีรถตักหิมะค่ะ มีเขามีระบบที่ดีอ่ะ มันก็เลยแบบช่วยได้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็ได้คุยกันกับเพื่อนแหละ เขาก็แบบ เอ่อ เนี่ยเขาบอกเอออยากเห็นหิมะบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอถ้าหิมะตกมาทีอย่างเงี้ย ถ้าเด็กๆที่บ้านเขาก็จะดีใจ แต่ว่าตกมามันก็ตกแป๊บเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบ มันก็ละลาย นะคะ นี่แหละ บีก็อยากให้ดู คือ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันใครอยู่ที่ไหนก็ ก็บีก็ได้เข้าไปดู YouTube ของคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาก็ได้เข้าไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะไลฟ์สไตล์ชีวิตพวกบีคือมันไม่มีอะไรแบบที่แบบ น่าตื่นเต้นคือแบบหมายถึงว่าคือเราก็เราก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะคือเราก็อยู่บ้านพักร้อนอย่างเงี้ยไม่ต้องอะไรมากมายโอเคสามีบอกเธอมาดูนี่ <laughs> สามีให้ดูดู วันนี้รู้สึกนางใจดี ให้ถ่ายรูปหรือเปล่าไม่รู้ คือมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาโอ้อวดคือบีเป็นคนเอาง่ายๆคือบีรู้ตัวเองบีถึงกล้าพูดไงเพราะบีเป็นคนคิดบวกอะบีไม่ค่อยจะใส่ใจเรื่องอะไรคือไม่ด่าคนบอกตามตรงค่ะคือแบบมันเสียสุขภาพจิต <laughs> เสียสุขภาพจิต ทำชีวิตให้มันบวกๆดีกว่า
Kai sä otit madon pois siitä.
นี่ไง
Mm.
Tässä Ota pois, ota pois.
Mato pois.
เนี่ยค่ะสามีเอามาให้ลูกนกอีกแล้วอันนี้คือลูกๆของเราอันนี้มันเป็นคือ rasva rasva นะคะมันทำมาจาก Mistä rasvasta on tehty Juha เงียบไม่มีคำตอบนะก็คือสำหรับให้นกอะค่ะคือหน้าหนาวมันจะได้มีแบบไขมันนะเนาะ นะคะไขมันเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอืม นะคะอันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์อะถ้าไอ้นกตัวใหญ่ถ้านกหัวขวานไม่มากินนะคะส่วนมาก